ของน้องๆทุกๆคนซะจน จริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้อยู่เล่าเรียนต่อในบ้านแห่งนี้นะครับ แต่ทีนี้เราก็ต้องทำการตัดสินใจจากการแสดงของอาทิตย์นี้ที่ผ่านมานะครับ มันอาจจะเกิดจากความผิดพลาด ของการเลือกเพลงแต่แรก หรือว่าด้วยเนื่องด้วยสุขภาพเราไม่ค่อยดี อะไรก็แล้วแต่ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องตัดสินจากน้องสองคน เพราะว่านี่มันคือเกมนะครับ พี่ปรึกษากับคณะกรรมการทั้งหมดแล้ว เราเลือกเนสครับ
ขอแสดงความเสียใจกับโนเนะด้วยนะครับ
อย่าลืมกินนะลูก สู้นะลูกไม่เอา
และขอเชิญโนเนะกลับเข้าไปประจำที่นะครับ ขอเชิญโนเนะลาทาง
สวัสดีค่ะ
คณะกรรมการได้เลยครับ